สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้น้องช้างกำลังลงเล่นน้ำนะคะ ตอนบ่ายๆ นะคะ คลายร้อนค่ะ คลายร้อนนะคะ โอ้ เป่าเลย เป่าเลย อาบน้ำอยู่วังทะลุนะคะ ตอนนี้น้องช้างกำลังลงเล่นน้ำอยู่วังทะลุจ้า ตอนบ่ายนะคะ คลายร้อนนะคะ โอ้ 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 เล่นอย่างสบายเลยนะคะ คลายร้อนนะคะเนี่ย ตอนนี้อ้ายสติ๊กขึ้นขี่ช้างนะคะ อ้ายสติ๊กขึ้นเล่นนะ นั่งช้างเล่นน้ำ สวัสดีนะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ น้องช้างอาบน้ำอย่างสนุกเลยค่ะ จับเล่นน้ำสบายเลยค่ะ ตอนบ่ายคลายร้อนนะคะ ตอนนี้น้องช้างมาวังทะลุนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ช้างน้อยกำลังลงน้ำนะคะ โอ้ อ้ายสติ๊กนั่งสบายเลยนะ ตอนบ่ายคลายร้อนนะคะเนี่ย กำลังเล่นน้ำ โอ้ จะเล่นน้ำอย่างสบายเลย